สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับคุณครูกาญจนาทองเปลี่ยน โรงเรียนวัดเผางาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เมื่อนักเรียนเรียนจบในเรื่องนี้แล้ว นักเรียนสามารถสร้างมุมขนาดต่างๆ โดยใช้โพรแทรกเตอร์ได้ค่ะ ค่ะนักเรียนคะ เป็นไงกันบ้างคะ จากคลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้ในการสร้างมุมแหลม มุมป้าน มุมฉาก ด้วยโพรแทรกเตอร์กันไปแล้ว เป็นไงคะ ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาต่อในเรื่องของการสร้างมุมตรงและมุมกลับกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มกันที่มุมตรงก่อนเลยนะคะ จะเห็นได้ว่ามุมตรงเป็นมุมที่มีขนาด 180 องศาค่ะ ค่ะ การสร้างมุมโดยใช้โพรแทรกเตอร์ เรามาเริ่มที่การสร้างมุมตรงกันเลยนะคะ การพิจารณาสร้างมุม ABC ให้มีขนาด 180 องศา ทำได้ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลากเส้นรังสี BC เพื่อเป็นแขนของมุมข้างหนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 วางโพรแทรกเตอร์ให้จุดกึ่งกลางของโพรแทรกเตอร์ทับจุด B โดยให้แนว 0 องศาทับเส้นรังสี BC โดยนับจำนวนองศาเริ่มจาก 0 องศา ไปถึง 180 องศา แล้วเขียนจุด A กำกับไว้ค่ะ ขั้นที่ 3 ลากเส้นรังสี BA มาบรรจบกับรังสี BC ทำให้เกิดจุดยอดมุมคือมุม B และทำให้เกิดมุม 180 องศา คือมุม ABC ซึ่งเป็นมุมตรงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การสร้างมุมตรงไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมนักเรียนหลายคนทำได้ ง่ายนิดเดียวเอง ต่อไปเรามาดูมุมกลับกันบ้างค่ะ เราจะสร้างมุมกลับ เราต้องดูก่อนว่า มุมกลับมีลักษณะเป็นอย่างไร มุมกลับเป็นมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่ไม่ถึง2มุมฉาก เป็นมุมที่มีขนาดมากกว่า 90 องศา แต่ไม่ถึง 180 องศานะคะ มาดูวิธีการสร้างมุมกลับด้วยโปรเทคเตอร์ค่ะ พิจารณาการสร้างมุม ABC ให้มีขนาด 245 องศา ทำได้ดังนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ลากเส้นรังสี BC เพื่อเป็นแขนของมุมข้างหนึ่งค่ะ ขั้นที่ 2 วางโปรเทคเตอร์ให้จุดกึ่งกลางของโปรเทคเตอร์ทับจุด B โดยให้แนว0องศาทับเส้นรังสี BC เนื่องจากมุมกลับมีขนาดของมุมไม่เกิน 360 องศา วิธีคิดคำนวณวัดขนาดของมุมที่เราจะสร้างจึงทำได้ดังนี้ค่ะ ให้นำ 360 องศา ลบ 245 องศา ซึ่งเป็นขนาดของมุมที่โจทย์กำหนดค่ะ จะเท่ากับ 115 องศา วิธีนับให้นับจำนวนองศา โดยเริ่มจาก 0 องศา ไปถึง 115 องศา แล้วเขียนจุด A กำกับไว้ค่ะขั้นที่ 3 ลากเส้นรังสี BA มาบรรจบกับรังสี BC ทำให้เกิดจุดยอดมุมคือมุม B และทำให้เกิดมุม ABC ที่มีขนาด 245 องศา เป็นมุมกลับค่ะ ค่ะ จากที่เราสร้างมุมมาหลายๆมุม จะเห็นได้ว่า มุมที่สร้างแตกต่างจากมุมอื่น ก็คือมุมกลับ นะคะ เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของการสร้างมุมกลับ นะคะ เส้นโค้งสีแดง เป็นมุมตรงที่มีขนาด 180 องศา และเส้นโค้งสีเขียวเป็นมุมแหลม ที่มีขนาดของมุม 65 องศา เมื่อนำทั้งสองมุมมารวมกัน ก็จะได้เท่ากับ มุมกลับ 245 องศา ตามที่โจทย์กำหนดค่ะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน การสร้างมุมขนาดต่างๆไม่ได้ยาก เลยใช่ไหมคะ นักเรียนทุกคนทำได้ หลังจากที่เราเรียนจบไปแล้วในเรื่องของการสร้างมุมด้วยโปรเจคเตอร์ เราจะมาสรุปบทเรียนกันนะคะ การสร้างมุมตามขนาดที่กำหนดให้โดยใช้โปรเจคเตอร์ สิ่งที่ควรรู้ก่อนที่จะลงมือสร้างมุม 1. ควรทราบก่อนว่ามุมที่จะสร้างนั้นเป็นมุมชนิดใด 2. วางแผนการสร้างแล้วดำเนินการสร้าง 3. ให้พิจารณามุมที่สร้างนั้นว่าเป็นมุมชนิดเดียวกันกับที่โจทย์กำหนดให้หรือไม่ นะคะ เพียงเท่านี้ นักเรียนก็จะสร้างมุมนั้นได้ค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนจบไปแล้วในเรื่องของการสร้างมุมด้วยโปรเทคเตอร์ ครูจะให้นักเรียนลองฝึกปฏิบัติสร้างมุมดูนะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 8.9 หน้า 56 ข้อที่ 6 ค่ะ